สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงเผ็ดหมูเด้งใส่มะเขือเปราะนะครับ อีกหนึ่งเมนูที่หลายๆคนยังไม่เคยลองนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆครับทำตามได้ง่ายๆนะครับ น้ำแกงเข้มข้นอร่อยเข้าที่แล้วลงตัว และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเรานะครับก็จะเป็นหมูเด้งวันนี้ผมใช้ที่1หลอดตามด้วยมะเขือเปราะมะเขือเปราะนะครับก็หั่นล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันดำใบกระเพราครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงใช้อยู่ที่2ขีดนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวกะทินะครับใช้อยู่ที่250กรัมแล้วก็หางกะทินะครับก็เตรียมไว้สัก100กรัมก็ได้ครับขั้นตอนต่อไปเราไปลวกหมูเด้งกันก่อนเลยครับก็นำหมูเด้งของเรานะครับตัดตรงปลายหัวแล้วก็บีบออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ช้อนนะฮะปั้นเป็นลูกๆนะครับให้มันเป็นชิ้นพอดีคำหรือว่าใครอยากให้เป็นชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้เช่นกันครับหรือว่าใครสะดวกใช้มือนะครับก็สามารถใช้มือปั้นเป็นลูกกลมๆได้เลยนะหมูเด้งก็หาซื้อนะครับได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตามตลาดก็ได้นะครับก็จะมียี่ห้อบ้างไม่มียี่ห้อบ้างนะฮะก็เลือกเอาได้เลยนะครับเพื่อนๆหมูก็ส่วนมากก็จะปรุงรสมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาเริ่มทำ ขั้นตอนการแกงเลยนะครับก็ใส่เป็นหัวกะทิลงไปเมื่อกะทิมันเริ่มวอร์มร้อนขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ใส่เป็นเครื่องแกงลงไปครับเครื่องแกงวันนี้ผมใช้อยู่ที่2ขีด นะครับหรือว่า1ขีดครึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่ระดับความเผ็ดของพริกแกงแต่ละที่ด้วยนะครับก็ใส่ลงไปขั้นตอนนี้เราก็จะเคี่ยวให้เครื่องแกงของเราเนี่ยมีความแตกมันนะครับก็จะใช้การเคี่ยวด้วยระดับไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับจนกะทิของเราสีสวยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แตกมันแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะใส่เป็นหมูเด้งลงไปนะครับหมูเด้งก็สุกมาแล้วนะครับอันนี้เราก็ไม่ต้องไปทำให้มันสุกเหมือนใส่ไก่หรือว่าใส่หมูนะครับเพื่อนๆปกติเราก็ต้องใช้ การผัดให้เนื้อสัตว์มันสุกก่อนเนาะนะครับขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะเติมเป็นหางกะทิลงไปครับ เราก็เติมให้มันพอดีครับให้มันมีความเข้มข้นนะครับให้มันมีความเป็นท่วม หมูเด้งของเราสักนิดนึงเนาะนะครับแล้วก็รอให้น้ำเดือดมันกลับขึ้นมานะครับ พอน้ำเดือดกลับขึ้นมาเราถึงจะมาปรุงรสชาติครับเครื่องปรุงของเรานะครับก็จะมีแค่น้ำปลานะครับใครอยากเพิ่มความหวานความกลมกล่อมก็สามารถเติมเข้าไปได้นะครับน้ำตาลทรายหรือสักประมาณครึ่งช้อนชาก็ได้ครับใครอยากใส่ผงชูผงปรุงนะครับก็สามารถใส่ได้เลยนะครับอันนี้เราก็จะปรุงไปชิมไปเอารสชาติที่เราโอเคเนาะนะฮะก็ให้มันมีความหอมน้ำปลาเค็ม มีความเค็มปะแล่มปะแล่มนิดนึงนะครับแล้วก็ได้ความกลมกล่อมจาก น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับต้มต่อสัก 3-4 นาทีนะครับเพื่อให้น้ำแกงมันเข้าที่แล้วก็ลงตัวแล้วก็ให้น้ำแกงมันสีสวยก่อนนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการใส่เป็นมะเขือเทศลงไปเนาะมะเขือเทศก็จะสุกง่ายครับเพื่อนๆใส่มะเขือเทศลงไปแล้วก็เร่งไฟขึ้นได้เลยนะครับขั้นตอนนี้ก็ คนให้ มะเขือเทศของเราเนี่ยโดนความร้อนตลอดนะครับอย่าให้มันลอยขึ้นข้างบนนะเพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่ข้างบน มันจะทำให้ มะเขือของเรามันดำนะครับเพื่อนๆนอกจากการแช่น้ำเพื่อไม่ให้มันดำแล้วขั้นตอนการใส่มะเขือเทศก็สำคัญเช่นกันครับก็พยายามให้มะเขือเนี่ยมันอยู่กับความร้อนห้ามลอยขึ้นมานะครับคนจนมะเขือมันสุกได้ที่แล้วก็โอเคแล้วนะครับมะเขือสุกดีแล้วก็ใส่เป็นใบกะเพราลงไปนะครับในขั้นตอนสุดท้ายจากนั้นก็ใช้ทัพพีหรือตะหลิวของเราเนี่ยคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับพอให้ใบกะเพรามันสลดลงแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับเราก็จะได้แกงกะทินะครับหรือว่าแกงเผ็ดหมูเด้งใส่มะเขือเปราะของเรานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็หอมอร่อยเข้าที่แล้วก็ลงตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟใส่ ถ้วยกันครับ นี่เลยวันนี้ผมก็ทำแค่1ถ้วยเล็กๆนะครับพอทานกับที่บ้านนะครับก็ไม่ได้ทำเยอะมากเนาะสำหรับใครที่อยากทำเยอะนะครับก็ปรับ นะฮะปรับวัตถุดิบขึ้นมาได้เลยนะครับ สำหรับใครที่แบบทานกันเยอะๆเนาะนะฮะอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับก็ต้องลองนะฮะเพื่อนๆหมูเด้งก็อร่อยเช่นกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้และถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ